ที่คุณครูวิไลวรรณค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ กราบครูทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกๆท่านนะคะ ดิฉันวิไลวรรณ ชุมทอง เป็นข้าราชการบำนาญนะคะอายุหกสิบสี่ปี ปัจจุบันเป็นนักศึกษาวิชชารามหลักสูตรเจ็ดปีนะคะ วันนี้ขอส่งการบ้านค่ะ ก็จากการที่ได้ได้เรียนรู้จากการเข้าคอร์สแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนั้นที่พาสามีไปตามหมอนัดนะคะก็ ตั้งใจแล้วว่าไม่ว่าหมอจะพูดอะไรเราจะเป็นคนฟังอย่างเดียวนะคะจะไม่จะไม่พูดอะไรที่เป็นเป็นการ ผิดศีลนะคะก็เลยบอกกับหุ้นส่วนว่าขอให้เขาตอบหมอเองก็แล้วกันนะคะ ก็เลยเข้าไป ก็หมอดูผลเลือดอะไรทุกอย่างแล้วก็ พูดออกมาคำหนึ่งว่า ผลเลือดดีขึ้น ยาที่ให้ไป กินตามที่ว่าไหมอินซูลินได้ฉีดไหม เอ่อเราก็รู้อยู่แก่ใจว่ายาไม่ได้กินกินแค่เม็ดเดียวก็ไม่พูดอะไรนะคะอินซูลินก็ไม่ฉีด แต่หมอก็บอกว่า แล้วไอ้ยาเล็กเม็ดเล็กๆที่ให้ไปอ่ะได้กินไหมที่ให้กินสามเวลา ทีนี้หุ้นส่วนสามีก็อึกอักนะคะ หมอคงจะรู้ว่าเราอ่ะมีอะไรปิดบัง แกก็บอกว่ากินมั่งลืมมั่ง หมอว่าเอ๊ะแล้วทำไมลืมก็มันกิน หลังอาหารได้กินไหมเที่ยงกินสามเวลาที่จริงมันไม่น่าจะลืมหมอก็ย้ำนะคะ สามีก็พูดไปเองเราก็ยืนนิ่ง หมอก็หืดมาดูแป๊บหนึ่งนะคะว่าเราจะพูดอะไรไหมก็ก็เลยไม่พูดเอ่อหมอก็บอกถ้างั้นเอ่อหมอจะให้ยา ไปเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะให้อินซูลินมาเหมือนเดิมให้ยาเม็ด โซดามิ้นอยากจะถามพี่พี่จิตอาสาด้วยว่าไอ้เม็ดเล็กๆที่มันจะเพิ่มโซโซเดียมอะค่ะเพราะว่าผลเลือดโซเดียมต่ำหมอกลัวว่าเดี๋ยวจะอาการจะซึมอะไรทำนองนี้แหละ อยากจะทราบว่าการที่โซเดียมต่ำนี้เราจะกินผักอะไรที่มันจะได้เพิ่มตัวนี้บ้างนะคะ หลังจากนั้นมาก็บอกหุ้นส่วนว่าก็ โซดาโซเดียมนี่มันคือโซดามิ้นไหมที่เขาว่ากินแล้วมันจะเกี่ยวกับคนเป็นกระเพาะอาหารอะไรด้วยสมัยเราเด็กๆนะคะไม่ไม่ทราบว่าตัวเดียวกันไหม ที่หมอให้กินสามเวลาหลังอาหารนะคะก็เลยบอกเขาว่า ถ้ายังไงลองกินไหมก็บอกเออถ้ายังไงเดี๋ยวจะลองกินตัวนั้นนะคะด้วย หมอก็เลยให้ยามาหนึ่งเดือนนะคะ จากครั้งที่แล้ว ค่ะราคายาเจ็ดพันกว่าบาท เที่ยวนี้หมื่น สองร้อยกว่าบาท มานั่งรู้สึกว่าเราเนี่ยทำบาปไหมคือเราเบียดเบียนรัฐบาลโดยที่เราไม่ได้เอายานั้นมาใช้ประโยชน์ เราก็ไม่ได้เอามากินแต่เราก็ไม่กล้าบอกหมอ ที่จริง มันก็เป็นการทำลายทรัพยากรของหลวงด้วย นะคะ ตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าจะแก้ยังไงนะคะ ก็ยังติด คาใจอยู่แล้วก็ พอหลังจากมากลับมาบ้านรุ่งเช้า สามีก็ ไปทำ เขาเรียกว่ากิจกรรมที่แกหยุดไม่ได้อะค่ะไปทำโน่นทำนี่ก็ล้มลงอีกแล้วก็ลุกขึ้นไม่ไหว ก็ เรียกให้ใครช่วยก็ไม่มีใครได้ยิน คงใช้วิบากอีกนะคะก็เลย สักพักหนึ่งน้องเขยก็มาแล้วก็เขาก็ไปช่วยยกขึ้นมา ก็มานั่งคิดว่านี่แหละพอจะทำอะไรได้นิดหน่อยก็ ไม่ยอมลดละวิบากยังจะต้องชดใช้เยอะนะคะก็วางใจแล้วเมื่อวานก็มีเหตุที่จะต้องไปกับลูกนะคะไป ไปช่วยเพื่อนเรื่องการใส่ปุ๋ยพืชซึ่งเขาไม่มีความรู้เราก็จะไปแนะนำเขา ก็ทิ้งไว้คนเดียวที่จริงอยากจะพาเขาไปด้วยเขาบอกเขาไม่อยากนั่งรถเดี๋ยวเหนื่อยอยู่บ้านดีกว่าจะได้นอนพัก ก็ย้ำเขาว่าอย่าไปทำอะไรอีกนะเป็นห่วงเพราะไม่มีใครเขาอยู่คนเดียว เอ่อพอไปทั้งวันนะคะเมื่อคืนกลับมาก็หกโมงกว่าแล้ว มาถึงเขานอนอยู่ก็ถามว่าเป็นยังไงวันนี้ไปซนไหมเขาก็บอกไม่ได้ทำอะไร ก็ไปเปิดตู้เย็นดูนะคะปรากฏว่าผลไม้หวานๆนะคะก็พร่องไปเยอะก็รู้ทันทีว่าเขาไปกินมะม่วงมั่งอะไรมั่งที่เกี่ยวกับคนเบาหวานไม่ควรจะกินอ่ะนะคะ ก็ มามาพูดกับเขาหน่อยหนึ่งว่า ทำไมอ่ะแพ้กิเลสอีกแล้วอะไรทำนองนี้นะคะใช้วิบากอีกแล้ว ก็มานึกได้ว่าเออเราเรามีกิเลสของเราเองที่อยากจะให้เขาได้ดี นะคะพอพอฟังพี่ๆพูดเมื่อกี้ตัวเองก็มีบ่อยนะคะไอ้ความอยากที่มันเกิดขึ้น อยากจะได้นั่นได้นี่จากบุคคลอื่นก็เลยมานั่งนึกว่า วิบากเขากับวิบากเรามันไม่เหมือนกันนะคะ เอ่อเพราะว่าตัวเองเนี่ยทำได้ในระดับที่ว่าเราไปไหนเราคดข้าวห่อผักลวกเราก็เกลือเราก็ไปกินเราก็อยู่ได้ เอ่อแต่จะให้เขาทำเหมือนเราทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าฐานจิตอย่างที่อาจารย์หมอบอกอ่ะมันไม่เท่ากัน ก็เลยวางใจก็ไม่ได้ทุกข์อะไรนะคะก็ มานั่งคิดว่าเออบางครั้งบางคราวการที่เรามาส่งการบ้านมาฟังพี่พี่เขาส่งการบ้านเราก็จะทำให้ได้สภาวะธรรมขึ้นมาด้วยเหมือนกันว่าเราก็ยังติดเรื่องพรหมวิหารตัวนี้อยู่ด้วยกิเลสของเราความอยากได้นั่นได้นี่ถึงแม้ว่าเราคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนปล่อยวางได้แล้วมันไม่ทุกเรื่องนะคะแล้วก็มันปล่อยวางได้ไม่ไม่รวดเร็วนะคะบางทีมันช้า <laughs> ก็เลยมานั่งคิดว่าเออบางทีเราก็ยังเพ่งโทษลูกเวลาลูกทำอะไร พอเรา ทักอะไรลูกลูกจะ ชักหน้าขึ้นมาทันทีด้วยวิสัยที่เขาเขาก็เก็บไม่อยู่บางครั้งนะคะแค่เรื่องไปปลูกต้นไม้นิดๆหน่อยๆพอพอเตือนว่าเออทำไมไม่อย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ชักหน้าขึ้นมาเราก็เออมีความรู้สึกแบบขึ้นมาว่าเอออยากคนเรานะมันไม่เหมือนกันอยากจะให้ได้ดั่งใจเราทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ก็เลยปล่อยวางนะคะคือจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรารู้จักมาดูแลที่ตัวเราเองดูใจเราเองคนอื่นก็คงจะไม่เดือดร้อนเท่าไหร่แล้วตัวเราเองก็คงไม่เป็นทุกข์มากนะคะก็พยายามฝึกเพียรทำเรื่องนี้อยู่บ่อยๆนะคะก็อยากจะทราบ พี่ๆอาสาที่มีความรู้ในเรื่องของคนเป็นเบาหวานนะคะว่ายาเม็ดเล็กๆที่หมอให้มาทานวันละสามสามเม็ดอะค่ะเช้าเที่ยงเย็นมันควรจะทานไหมที่ว่ามันจะไปเพิ่มโซเดียมอะค่ะ
อืมอ่าตอบคำถามแรกก่อนนะคะ เรื่องเรื่องของโซดามินใช่ไหมชื่อโซดามินเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
โซดามินเนี่ยมันเป็นสารเป็นส่วนที่ ชื่อโซเดียมไบคาร์บอเนต
ค่ะ
โซเดียมไบคาร์บอเนตมันจะมีผลที่จะ ประสงค์ให้เกิดลดความเป็นกรดของร่างกายค่ะ
อ๋อ
ก็คือมันเป็นกลุ่มของ อ่าถ้าทั่วไปมีคำว่าเบกกิ้งโซดาเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
เบกกิ้งโซดานี้น่าจะเคยได้ยินคำนี้นะคะ
ค่ะ
มันจะไปเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพของกรด ให้มันมา ลดความเป็นกรดนะคะ ลดความเป็นกรดมันก็จะช่วยพวกที่เรื่องของอ่าการ รูปแบบของตัวนี้มันจะทำให้ภาวะความเป็นกรดเกินของร่างกายนี่มันลดลงนะคะแล้วก็มีภาวะที่เรื่องของการไปย่อยอาหารเขาก็จะใช้คำนี้เนาะกับยาที่ชื่อนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้ ความที่ภาวะเป็นกรดเกินในร่างกายนะแพทย์วิถีธรรมเราจะใช้ สมุนไพรฤทธิ์เย็นใช่ไหมมันเป็นกลุ่มด่างใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
มันเป็นกลุ่มด่างมันก็จะไปช่วยลดความเป็นกรดในร่างกายได้
ค่ะ อืมค่ะ
ก็คือกลุ่มฤทธิ์เย็นนี่แหละค่ะฤทธิ์เย็นที่เข้าไปมันจะไปลดกรดมันจะเป็นกลุ่มร้อนนะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าจะถามว่าเป็นชนิดไหนเนี่ย ชนิดที่เป็นฤทธิ์เย็นนะ
โอเคค่ะค่ะ
ก็ดื่มน้ำสมุนไพรนี่ก็คือการได้ส่วนของด่างเข้าไปในร่างกายเพื่อไปลดความเป็นกรดแล้วค่ะ ค่ะนี่นี่คำถามนี้นะแล้วก็เรื่องของเรื่องของการปฏิบัติอยู่ตอนนี้ใช่ค่ะคุณครูวิไลวรรณพูดถูกแล้วค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเราถ้าเราทำถ้าทุกคนมีใจที่เป็นพรหมนะ ใจพรหมครบสีหน้าเนี่ย ทุกอย่างจะสงบสุขเลยค่ะ เราก็จะบรรลุธรรมเลยค่ะเพราะว่าผู้ที่บรรลุธรรมนี่ก็คือมีใจเป็นพรหมเนาะ อยู่ใน พรหมวิหารก็อยู่ในวิหารที่แบบพรหมอยู่น่ะพรหมอยู่คือใจแบบไหนใจที่เมตตาปรารถนาดีกรุณาลงมือทำ มุทิตายินดี ยินดีเมื่อได้ทำให้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็อุเบกขาได้ก็คือวางดีได้ ตรงตรงสะดุดเนี่ยค่ะตรงที่สะดุดก็คือเมตตาแล้วนะเมตตาปรารถนาดีโดยเฉพาะกับญาติพี่น้องนะคะปรารถนาดีแล้วก็ลงมือทำอย่างแบบว่าอย่างแข็งขันเลยค่ะกรุณาลงมือทำจัดการทุกอย่างโดยฉันทะโดยโดยมีอิทธิบาทด้วยนะมีอีกธรรมข้อหนึ่งเลยมีอิทธิบาท แต่หวังความสำเร็จใช่ไหมมีอิทธิบาทนี่มีความหวังความสำเร็จทีนี้ตรงมุทิตานี่มันจะตกข้อมุทิตา ยินดีถ้าเขาทำตามใจเราหมายค่ะ มันจะยินดีแต่ถ้าเขาไม่ทำมันยินร้าย นี่แหละนี่มันสอบตกข้อนี้เพราะว่าคำว่ายินดียินดีเมื่อได้ทำให้ดีที่สุดแล้ว ถ้าแบบนี้จะตอบผ่าสอบผ่าน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยโอ้ยินดีถ้าเขาทำตามใจเราหมายนะมันก็คือทำตามใจเราอยากนะคะเพราะเราอยากให้เขาทำตามใจเราหมายใช่ไหม นี่แหละข้อนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าใครหยุดอยากได้นะคะหยุดอยากได้นี่โอ้ผ่านฉลุยเลยเราก็จะเป็นพรหมที่ครบสีหน้าแน่ๆเพราะถ้าเรายินดีเมื่อได้ทำให้ดีที่สุดแล้วได้หยุดอยากจากผู้อื่นได้เนี่ยค่ะเราอุเบกขาได้ ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะก็จะครบเมื่อก่อนนี้ใครมาค่ายนะก่อนกลับบ้านนี้อาจารย์จะต้องให้วิชานี้ไปเลยนะ อย่าไปเป็นพรหมสามหน้าที่บ้านนะ พรหมไม่ครบสีหน้านะโอ้ได้ความรู้แพทย์วิถีธรรมไปแล้วก็อยากบอกทุกคนในโลกเลยที่ฉันรักนะให้เขาได้รู้เรื่องนี้แล้วอยากให้เขาทำด้วยไปสอนเขาทำด้วยไปทำน้ำสมุนไพรให้เขากินด้วย พอเขาไม่กินแล้วโกรธเขา แล้วก็ไปบังคับเขาให้เขาทำแบบนี้แบบนี้ดังใจเราหมายนะคะ คือ ตกลงก็สอบตก สอบตก ญาติก็บอกว่าไปเรียนอะไรมาเนี่ยทำไมเรียนมาแล้วนิสัยแย่แบบนี้ <laughs> จะไปบังคับเขาอาจารย์ก็บอกว่า ถ้าเอาพรมสามหน้าไปอาละวาดที่บ้านเนี่ยอาจารย์ไม่รับเป็นลูกศิษย์นะอย่าบอกนะว่าไปค่ายหมอเขียวมา นะเรื่องของพรหมวิหารสี่นะคะแต่คิดว่าข้อมูลวันนี้คุณครูวิไลวรรณก็ได้ข้อสรุปแล้วแหละในแนวทางที่จะไปปฏิบัติ
ถูกค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะ ต่อไปเชิญพี่หมอรัตน์ค่ะ